สวัสดีครับเพื่อนๆและท่านผู้ชม วันนี้ผมจะมาทดลองสูตรนะครับ ทดลองสูตรนะครับงวดที่จะถึงนี้นะฮะ นี่นะฮะ ผมเอา แผนผังนี่มาตั้งนะฮะ 0 1 ถึง 100นะฮะ และส่วน 1 9 2 5 0 3 นี้คือ เป็นตัวดับนะครับนะเป็นตัวดับ ผมก็เลยมา ดับจำนวนเลข100ชุด นะฮะนี่ฮะ อันนี้ก็คือคงเหลือที่ไม่ดับอยู่นี่นะฮะ20ชุด20ชุดนะฮะแต่ทีนี้ว่า20ชุดเนี่ยคือดูแล้วมากไปผมก็เลยนำ เด่น5ตัวบนนะฮะที่ผมเคยลงให้เพื่อนๆดูนะฮะ เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับนี่ครับ เด่น5ตัว นี่มาหน่วย10เหนือก็คือ4 7 8 9 1นะฮะเราจะเอามาตัดอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่ครับ นี่ฮะ4มีทั้งหมด65ไม่มี75มี85มี66 66ไม่มีนะครับ76มีเลข7 8มีเลข8 76มีครับ77มีครับ78มีครับ6 68มีครับ78มี88มีนะครับก็ ไม่มีดับไปเพียง2ตัวนะฮะเดี๋ยวมีอีกสูตรหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็น5ตัวเหมือนกันที่ผมดูอยู่ประจำที่พอจะไว้ใจได้ นะฮะแต่เขาก็เคย เด่นไม่อยู่เหมือนกัน นี่ครับ คือ0 2 3 6 9นะฮะ0 2 3 6 9นะฮะ ตัวอาจจะเล็กไปหน่อย นะครับ0ไม่มีเลย2ไม่มีเลยครับ3ไม่มีเลยครับ6 6มีครับ 9 9ไม่มีเลยครับ สรุปแล้ว เหลือเพียง6 6 4 4 6เดี๋ยวมันจะเขียนไว้ในนี้เลยนะฮะ6 4 4 6 6 7 7 6 6 8 8 6ครับ มีเหลืออยู่แค่นี้นะฮะ ไม่ต้องกลับเพราะว่ามันกลับอยู่ในตัวอยู่แล้วนะฮะทั้งหมด6ชุดนะครับดูซิว่าจะมาตามดังนี้หรือเปล่านี่เป็นการทดลองสูตรนะครับผมได้สูตรมาใหม่ก็เลยมาทดลองให้เพื่อนๆดู ขอบคุณมากครับ